I'm gonna go in after ages.
อีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่กับ Lifestyle สมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆชมหมู่บ้านที่แม่สมศรีอยู่อีกแล้วนะคะ หมู่บ้านนี้ใหญ่มากก็คือเราต้อง ขี่รถชมรอบหมู่บ้านเลยค่ะ นี่ข้างหน้านี้จะเป็น สวนน้ำนะคะ ก็คือมีสระว่ายน้ำ มีร้านอาหาร มาให้พักผ่อนหย่อนใจถ้าใครจะมานะคะ นี่สระว่ายน้ำโอ้เขาทำใหม่นะคะ เพื่อนๆค่ะเขาทำใหม่ค่ะ
Oh yeah.
อยู่ข้างหน้านี้เลย
Remember when she ordered curry in Bombay Spice without
It was that couple what owns that, you know.
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเหมือนแบบเป็นที่รกร้างรอการก่อสร้างนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น ที่ว่างรอการก่อสร้าง แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหมู่บ้านที่แม่สมศรีอยู่นะคะ ก็คือหมู่บ้านนี้จะใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆค่ะใหญ่มาก ก็ คือ
What are you doing, you?
เดินรอบแม่สมศรีก็เดินไม่รอบนะคะ
Don't
แม่สมศรีก็ต้องขับรถ
Yeah, just sharing
พาชมกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ
miraculously. Sharing.
บ้านแต่ละหลังที่อยู่ก็จะมี ความเป็นส่วนตัวก็คือรั้วรอบขอบชิดกำแพงบ้านก็สูงท่วมหัวนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ช่วงที่แม่สมศรีมาก็เป็นช่วงอีสเตอร์นะคะอากาศไม่ร้อนมากไม่หนาวมาก
Oh, I just need it out now.
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ
That's because her real brother was called Dustin.
นี่ให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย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 นี่ก็จะเป็นแฟลตนะคะ เป็นแฟลตเป็นอพาร์ตเมนต์ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบ้านสลับกันไปค่ะ
That kid's bed.
เนี่ย ช่วงบ่าย3 โมงแดดกำลังดีเลยนะคะ ถนนโล่งมาก
Idiot.
ถนนกว้างมากนะคะเพื่อนๆค่ะ2 เลนแบบกว้างๆเลยนะคะถนนในหมู่บ้าน ก็คือแต่ละถนนแต่ละซอยก็จะมีถังขยะตั้งอยู่ทุกมุมทุกมุมถนน ทุกซอยเลยนะคะ คือเขาเป็นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากที่นี่ ทิ้งขยะก็ทิ้งให้ถูกที่ถูกทาง
Casa, yeah, they're all casas. Casas.
Casa.
House is casa.
Casa. นี่นะคะให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ สองบรรยากาศข้างทาง ก็จะเป็นทั้งทาวน์เฮาส์เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งบังกะโลสลับกันไปนะคะที่นี่ ต้นส้มนะคะที่เห็นอยู่สองฝั่งข้างทางนี้ ต้นส้มทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆค่ะมีลูกดกด้วยนะคะ เวลาช่วงที่ส้ม มีผลนะคะนี่อ๋อลูกเต็มเลยนะคะ ถนนกว้างมากค่ะเพื่อนๆค่ะ
The first one was that for?
Okay.
Don't be a...
A free pool.
And do you want a game of pool? Oh, so are you? Sure.
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ในวันนี้ที่พาชม หมู่บ้านชนบทของสเปนนะคะเพื่อนๆค่ะหมู่บ้านฝรั่งค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ